ผมเตะบอลไม่ขึ้นเลย พี่ทำคลิปสอนหน่อยครับ จัดไปครับ วิธีที่พี่จะแนะนำก็คือ ใช้สันเท้านะครับ เตะเข้าไปที่ใต้ลูกบอลนะครับผม แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่จะเตะให้ดูนะ พี่จะเตะไปโกเล็กนู่นนะครับ ไป
อุ้ยเข้าโกเล็กด้วยค่ะทุกคน เย้ เกือบเข้าโกเล็ก เกือบเข้าโกเล็ก
ก็ประมาณนี้นะ น้องก็ลองไปฝึกดูนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ